สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะเนาะ มื้อนี้แม่น้อยลูกดกมาให้ละค่ะ มื้อนี้แม่น้อยสิมาปลูก สิมากล้าเปียบักอันนี้นะคะ ถั่วแปบนะคะเนาะ ปีกายแม่น้อยกล้าแล้วได้เห็นผลนะคะเนาะ ปีนี้แม่น้อยก็เลยสิมาเฮ็ดอีกนะคะเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนเมษานะคะ ปกติเราสิกล้าตั้งแต่เดือนมีนานะคะเนาะ กล้าเพิ่นค่ำเดือนนะคะ เพราะว่าสิ้นเดือน ประมาณเดือนนี้ก็สามารถเอาเพิ่นออกข้างนอกได้นะคะเนาะ อากาศก็สิเริ่มร้อนนะคะ แต่ตอนนี้อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะเนาะ แม่น้อยก็เลยสิมาเฮ็ดนะคะ มาปลูกไว้นะคะ ปลูกแบบนี้แบบสูตรแม่น้อยเนี่ยเพิ่นสิขึ้นง่ายนะคะเด้อ ปกติแล้วเพิ่นให้เอาลงดินเลยนะคะ แต่ว่าแม่น้อยสิเอาเพิ่นมาแช่น้ำก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะเด้อ อันนี้คือน้ำอุ่นนะคะ ว่าเฮาสิปลูกน้อยปลูกหลายปานใด เฮาก็เอาเพิ่นแช่ลงไปเนาะค่ะเนาะ แม่น้อยก็สิปลูกประมาณ ปลูกบ่หมดแล้วนะคะ ปลูกประมาณส่ำนี้นะคะเนาะ ประมาณส่ำนี้นะคะ ส่ำนี้ก็กินบ่หมดนะคะเนาะ ส่ำนี้ก็เก็บกินบ่หมดนะคะ นี่ค่ะ ก็แช่เพิ่นถิ่มไว้ข้ามคืนนะคะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิเอาเพิ่นมาห่อนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ย โอ้ย เดีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะ มาลูกดกมาให้แล้วค่ะ พามาปลูกถั่วแปบนะคะเนาะ ถั่วแปบฝรั่ง อะไรล่ะลูก โอ้ย หอมบ่ได้ หอมบ่ได้ อันนี้แม่น้อยเอาเพิ่นลงแช่ในทิชชู่ได้ 2 คืนนะคะเนาะ เพิ่นออกฮากให้นะคะ แม่น้อยก็เลยพามาลงกระถางนะคะเนาะ ผู้บ่าวสิมายุ่ง <laughs> มาค่ะ มาปลูกซอยแม่น้อยค่ะ กับผู้บ่าวยุ่งๆ ค่ะเนาะ แม่น้อยก็บ่มีพื้นที่ แม่น้อยก็ใส่กระถางนะคะ กระถางนี่กระถางแต่ปีกายนะคะเนาะ <laughs> กระถางนี่แม่น้อยปลูกอันนี้ต้นกะลิกะลำดาวเพิ่นบ่เป็นไห้เนาะคะ มื้อนี้ไม้น้อยๆ จิ้มๆ น่ะคือตัวน้อยนะคะ โอ้ย หนอลูกเอ้ย Yes. เออ อะไรล่ะลูก อ๋อ จ้า จ้า มันจะจิ้มตา ครับผม อือหือ Yes.
ครับผม ค่ะเนาะแม่น้อยก็จะเอาเพิ่นมาลงดินนะคะเนาะ ต้องย้ายหม่องค่ะ เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นสิซอยนะคะ เพิ่นสิซอยให้มันตายเร็ว <laughs> ลูกนะคะ ตามประสาเด็กน้อยเพิ่นอยากเล่นนะคะเนาะต้องย้ายหม่องค่ะ อยู่หม่องสูงกว่านะคะเนาะ แม่น้อยสิลงยาขุมละ2เม็ดนะคะเนาะ สิลงขุมละเม็ดก็ได้นะคะ แต่แม่น้อยสิลงขุมละ2เม็ดนะคะ กันแบบว่า ตัวหนึ่งรอดตัวหนึ่งบ่รอดนะคะเนาะ แม่น้อยต้องจับเพิ่นว่าเบานะคะเนาะย่านเพิ่นเจ็บนะคะ ย่านเพิ่นบอบช้ำนะคะเนาะเพราะว่าเพิ่นออกฮากให้แล้วค่ะ ภายในสองคืนนะคะเนาะ2คืนเพิ่นออกฮากนะคะ ออกรากให้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็แม่น้อยก็สิลองแจม อันนี้นะคะ เคิ่นว่ากระเจี๊ยบเขียวนะคะเนาะ เพิ่นสิขึ้นให้แม่น้อยบ่เพราะว่าตอนที่แม่น้อยกล้าไว้มันเพิ่นตายเนาะค่ะเนาะ ปลูกไปแม่น้อยปลูกง่ายนะคะมือบ่เลอะนำ แม่น้อยย่านอันนี้นะคะย่านไส้เดือนนะคะ ตัวน้อยก็ย่านได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่คือเสร็จไปแล้วไปหนึ่งกระถางนะคะเนาะ แม่น้อยจะไปได้รดน้ำด้วยค่ะ เพราะว่าดินเพิ่นชุ่มแล้วอยู่นะคะ ค่ะอันนี้คือ ถั่วลันเต้าที่เฮาปลูกกันไว้นะคะเนาะ ได้หนึ่งถุงสามสี่ห้าถุงนะคะ เห็นไหมคะ เอาลงนะคะเนาะ วันนี้ก็แม่น้อยก็ ส่วนเป็นถุงแม่น้อยก็สิปิดนะคะ ส่วนเป็นถุงแม่น้อยก็สิปิดให้เพิ่นอบนะคะเนาะเพิ่นก็สิได้แบบว่า ออกงอกขึ้นมาเร็วกว่ากันนะคะเนาะ สิปิดถุงนะคะเนาะยาม มื้อคืนปิดถุงนะคะยามกลางเว็นสิมาเปิดไว้นะคะ คอยมาเบิ่งกันเทื่อนึงค่ะว่าเพิ่นจะขึ้นเร็วให้แม่น้อยบ่นะคะเนาะ ค่ะพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่คือถั่วลันเต้าที่เฮาปลูกกัน มื้อนั้นนะคะเนาะผ่านไปประมาณ2คืนนะคะเนาะ2คืน กับ2คืนกับอีก3มื้อนะคะเนาะเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ คือเพิ่นออกเร็วแบบนี้นะคะเนาะ ถ้าเฮาเอาไปแช่น้ำนะคะ ถ้าเฮาเอาไปแช่น้ำนะคะนะ เอาเพิ่นมาหว่านดีกว่าเอาแบบว่าเพิ่นมาหว่านลงดินเลยนะคะเนาะ เพราะว่าการที่เพิ่นเอาเพิ่นมาหว่านลงดินเลยก็ใช้เวลาเป็นอาทิตย์นะคะเนาะ กว่าเพิ่นสิออกฮาก แล้วก็ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ เพราะแม่น้อยเคยเฮ็ดประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ เพิ่นถึงจะออกยอดไปมีให้เนาะคะเนาะ เพิ่นออกให้ดีทุกอันเนาะคะเนาะ อันนี้อีกถุงหนึ่งค่ะ อีกถุงหนึ่งค่ะ ถุงนี้ก็ค่อนข้างที่จะออกช้าแน่ เพราะว่าแม่น้อยก็ฝังเลิกแน่บ่เลิกแน่ แต่ว่าถุงแรกสองถุงเพิ่นสิออกดีนะคะเนาะ มื้อนี้แดดดีค่ะ แม่น้อยก็ต้องมาเปิดถุงเพิ่นยามมื้อเช้านะคะเนาะ อีกถุงหนึ่งค่ะ เห็นบ่คะ ถุงนี้แบบค่อนข้างที่ถุงน้อยแน่เนาะคะเนาะ เพิ่นก็เริ่มออกให้แน่นะคะ ถ้าเพิ่นบ่ออกเต็มสมบูรณ์ก็ดีนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็สิได้มีพื้นที่ให้ฮากออกยาวกว่าเก่านะคะเนาะ นี่ค่ะ อีกในต้นในกระถางที่เฮาปลูกกันนะคะ เพิ่นก็ออกให้ก็ถือว่าเพิ่นออกให้ดีอยู่นะคะเนาะ มีแนวมาจก เพราะว่าผู้บ่าวเพิ่นมาจกกันเนาะคะเนาะ เอาไม้มาแหย่นะคะ ค่ะ ถั่วลันเตาอันนี้ ถ้าเพิ่นออกให้นะคะ แป๊บเดียวนะคะเด้อ แป๊บเดียวเลยยิ่งเฮาใส่แบบว่าปุ๋ยน้ำนะคะ ปุ๋ยน้ำหมักนะคะเนาะ เพิ่นยิ่งยาวนะคะเนาะ แล้วเฮาเด็ดยอดเพิ่นออก เพิ่นก็สิแตกให้นะคะ แตกกิ่งขยายออกให้ คือพวกยอดบักพริกนะคะ เฮาก็สิได้หลายกว่าเก่า นี่คือแรดิชของเฮานะคะเนาะ มันเห็นความแตกต่างได้อย่างมากมายเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้คือที่เฮาปลูกแรดิชโดยที่บ่ต้องแช่น้ำนะคะเนาะ แล้วก็เอาเพิ่นลงหว่านเลยนะคะเนาะ เบิ่งนะคะ นี่คือความแตกต่างของเพิ่นนะคะเด้อ เดี๋ยวส่วนกระถางนี้นะคะเนาะ ที่เฮาเอาเพิ่นแช่น้ำไว้ แช่น้ำ เอาแช่น้ำ เอาห่อด้วยทิชชู่นะคะเนาะ แล้วก็ฉีดเพิ่นไว้ข้ามคืนนะคะเนาะ ให้เพิ่นแตกหน่อยนึงแล้วเอามาหว่าน นี่ค่ะ คือความแตกต่างของเพิ่นนะคะเนาะ เพิ่นจะออกได้ดีแฮงค่ะ เบิ่งเนี่ยค่ะ นี่คืออีกกระถางหนึ่งที่แม่น้อยเฮ็ดคือกัน ที่ว่าเอาเพิ่นแช่น้ำนะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ออกดีนะคะ คือกันกับอันนี้นะคะเนาะ เพิ่นรากเพิ่นเน่าครับผม นี่ค่ะ เห็นแบบว่า เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ ดินค่อนข้างแห้งเพราะว่าอากาศดีนะคะเนาะ แม่น้อยก็สิมาพรมน้ำเพิ่นหน่อยนึงนะคะเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิบ่ฉีด เดี๋ยวสิบ่หดแฮงนะคะ เห็นความแตกต่างอย่างขนาดเลยค่ะว่า แช่น้ำกับบ่แช่น้ำนะคะเนาะ แตกต่างกันอย่างโดยปริยายสิ้นเชิงนะคะเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อ เพิ่นออกผลให้ดีแฮงค่ะ ออกเร็วนำนะคะเนาะ อันนี้เพราะว่าแม่น้อยค่อนข้างที่จะกล้าเพิ่นช้าเนาะค่ะเนาะ ถ้ากล้าเร็วนะคะก็เพิ่นเกิด ถั่วลันเตานี่เพิ่นค่อนข้างที่สู้หนาวได้น้อยหนึ่งนะคะเนาะ แม่น้อยก็ก่อนซื้อแม่เมล็ดเพิ่นมาช้าเนาะค่ะเนาะ ปีกายแม่น้อยเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้อยู่นะคะ ทีนี้ลูกเอาไปโยนเล่นเกิดตามสนามนะคะเนาะ ช่วงเดือนพฤศจิกาเพิ่นก็ยังงอกให้อยู่นะคะ มื้อนี้ก็อากาศดีค่ะ อากาศงามนะคะเนาะ ปีนี้หลังจากสถานการณ์ที่ว่าหยุดเครื่องบินหยุดหยังทุกสิ่งทุกอย่าง อากาศดีแฮงค่ะ ฝนบ่ค่อยตกคือทุกปีเนาะค่ะเนาะ ปกติแล้วเดือนนี้เนาะค่ะเนาะ ฝนจะตกทุกมื้อเลยค่ะ พอเป็นสปริงนะคะเนาะ บ้านเพิ่นเอิ้นว่าสปริงนะคะเนาะ ฝนจะตกทุกมื้อเลยค่ะ แต่ว่าหลังจากสถานการณ์ที่แบบเป็นแบบนี้นะคะเนาะ หยุดอยู่บ้านนะคะ ก็ถือว่าโชคดีอยู่ค่ะ อากาศดีแบบนี้นะคะเนาะ เด็กน้อยเพิ่นก็จะได้ออกมาแบบว่าเล่นข้างนอกนะคะเนาะ บ่ได้จำเจอยู่ละอยู่ในบ้านนะคะเนาะ เพิ่นก็สิบ่เหงานะคะเนาะ เพิ่นก็สิบ่เบื่อนะคะเนาะ อากาศดีค่ะ มื้อนี้แม่น้อยก็เตรียมเสื้อผ้าซักไว้คือเก่าค่ะ ก็บ่ได้ไปไสนะคะ อยู่แต่หลังบ้านในบ้านนะคะเนาะ ออกไปไสบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาชมมาติดตาม มากดไลค์กดแชร์แม่น้อย แม่น้อยลาเด้อ ท้องฟ้าสีครามบ่มีเมฆจักก้อนนะคะเนาะ ก็ขอให้เป็นแบบนี้ตลอดไปนะคะเนาะ เป็นสิ่งที่แม่น้อยต้องการนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ